กลับเข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะทีมงานบอกว่าทำแบบเบอร์แล้วสวยดี <laughs> เลยทำให้เบอร์ดีกว่าจริงๆแล้วขอแค่แบบ
ไม่ต้องทำมันเบลออยู่แล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยก็ได้ <laughs> จะได้สวยยิ่งกว่าเดิมเอานะคะคุณผู้ชมคะโทรเข้ามาในรายการได้ค่ะตอบเข้ามาว่าความสุขในชีวิตของคุณนั้นคืออะไรถ้าตรงกับ1ใน5ข้อที่อาจารย์คาดหวังเอาไว้เมื่อสักครู่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะ ถ้าคุณอยากได้ซีดีอาจารย์จะให้ซีดีที่อาจารย์บอกว่าเป็นหมื่นๆบาทเนี่ยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้าร่วมโครงการสะกดจิตลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเองที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 เนี่ยค่ะปกติราคา 1,600 บาทถ้าคุณตอบได้1ใน5ข้อที่อาจารย์คิดไว้อาจารย์ลดให้เหลือ 1,200 บาท เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบเข้ามาค่ะว่าความสุขในชีวิตของคุณนั้นคืออะไรนะคะหมายเลขโทรศัพท์ในรายการนะคะ 029349258 ถึง 9 ค่ะแต่ว่าถ้าใครสนใจโครงการที่อาจารย์จะจัดขึ้นในวันที่ 29 บอกว่าไม่ต้องลดเลยยังไงก็ไปอยู่แล้ว 1,600 บาทไปอยู่แล้วจดเบอร์อาจารย์ไว้ก่อน 089 200 9000 นะคะอันนี้โทรไปสำรองสิทธิ์อย่างเดียวถ้าเกิดว่าคุณจะโทรไปปรึกษาปัญหาหัวใจปัญหาชีวิต
ไม่เอา
โทรเข้ามาในรายการดีกว่า
โทรมาที่นี่มาที่นี่แหละ
รบกวนให้โทรเข้ามาในรายการนะคะ
2 วันเต็ม3 วันเต็มอ่ะทั้งดรจิตรา
2 วัน 3 วันที่อาจารย์ทั้งอาจารย์จิตราแล้วก็อาจารย์วัลลภมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะแก้ปัญหากับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะโทรเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากันใครมีปัญหาเรื่องราวที่ไม่สามารถบอกใครได้ก็ลองมาปรึกษากันนะคะตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วค่ะคุณณศิลีใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อถูกไหมคะชื่ออะไรคะ
ชื่อนัสสิรีค่ะ
ณศิรีนะคะจากจังหวัดอะไรคะ
ค่ะ สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเคยดูรายการเราไหมคะ
ดูประจำค่ะ
ดูประจำนะคะวันนี้อาจารย์ถามว่าความสุขของคุณหรือว่าความสุขของมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยคุณคิดว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ คือมีเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเองอะค่ะ
ทำอะไร
มีเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเอง ดูแลความรู้สึกของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่า อันนี้คือความสุขเลยฮะ
ใช่ค่ะ
มีเวลา
ถ้าเรามัวแต่คือในความเข้าใจของดิฉันนะคะคือมันต้องมีเวลาที่จะอยู่กับตัวเองบ้างชาร์จแบตกับตัวเองบ้าง
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง เป็น มีความสำเร็จนะคะ ทุกๆวันแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะคือมองโลกแบบว่าเฮ้ยวันนี้ฉันสำเร็จกับเรื่องเล็กๆก็ได้ที่เราทำได้
เช่น ทั้งอยู่คนเดียวแล้วต้อง สำเร็จด้วย
ค่ะ
<laughs> อาจารย์บอกว่าอยู่คนเดียวแล้วสำเร็จด้วย
คือมันต้องมีความปิติในตัวเอง
ข้อสาม
อ้าว
ไงคะอย่างเช่นว่า ทำเรื่องที่แบบคือความสำเร็จเนี่ยบางคนมันบอกว่ามันต้องมีเงินล้าน
อืม
10 ล้านหรือว่าต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนแต่บางทีมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะคะแค่เรามองโลกมองชีวิตเฮ้ยวันนี้
อืม
อากาศดีนะฝนไม่ตกไปทำงานสะดวก
ตากผ้าไว้ผ้าไม่เปียกแน่นอนสำเร็จแน่สำเร็จแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้อง
<laughs> เอออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะข้อที่สามค่ะคุณณศิรี
ใช่ ค่ะ
ข้อที่สาม
อาจารย์บอกว่าหนึ่งในห้าไม่ใช่เหรอคะ
หนึ่ง
ไม่ใช่อุตส่าห์ให้
ลองตอบมาห้าข้อลองตอบมาห้าข้อ
ห้าคำถาม แล้วตอบถูกหนึ่งข้อก็ให้เลยไง
อ่าลองตอบมาห้าข้อ
ก็อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในห้าไหมคะอาจารย์
อุตส่าห์ให้
อย่าอ่ะให้โอกาสตอบอีกสามข้อ
อย่าง
ให้โอกาสตอบอีกสามข้อใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
คือคนเรา มันควรจะมีเวลากับตัวเองแล้วก็มีเวลาที่จะอยู่กับคนที่เรารัก
อืม
ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับสิ่งที่เรารัก
เช่นใครเอารูปธรรมเลยเช่นใคร
ว่างไป
คนที่เรารักเนี่ยมีใครบ้าง
เออ พ่อแม่
อืม
ครอบครัว
ค่ะ
พ่อถูกไหมคะแฟนก็ได้คู่รักก็ได้คือบังเอิญตัวเองไม่มีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ จริงเหรอ <laughs> แต่ว่าไม่มีแต่น้ำเสียงแบบมีความสุขนะ
ใช่ค่ะ ลองให้อาจารย์เปิดคอร์สอีกคอร์สนึงอะค่ะที่บอกว่าสะกดจิตหา
อ๋อ
คู่
เคยกดจิตหาคู่
ก็คือเมื่อกี้ได้พูดไปในฟังเปล่าฮะ ว่าคนเยอะแยะคิดว่าความสุขกับความ
ค่ะ
เกิดจากการแต่งงานอืม
สำเร็จคือจะต้องแต่งงาน แต่ถ้าเรามีความสุขอยู่ตามลำพังทำอะไรได้ด้วยนะไม่ต้องแต่งงาน
โดยไม่ต้องแต่งงาน อ่า
แล้วมีความสุข อันไหนจะเลือกอันไหนมากกว่า
ก็ต้องแบบไม่แต่งงานแล้วมีความสุขไหมคุณนศิรี
ถ้าคืออยู่คนเดียวแล้วทำอะไรเป็นอิสระนะฮะแล้วมีความสุขดีมีความสุข
อืม
อ่า
ทำอะไร อะไรที่เรียกว่าเป็นอิสระตัวเองเนี่ย
อืม
กับแล้วมีความสุขเนี่ยแล้วกับอยู่กับ
คนอื่น
แต่งงานฮะแต่โอ้โหต้องถูกด่าถูกว่าถูกบังคับถูกควบคุมนะฮะต้องมีภาระบ้างไหมนะไม่เป็นตัวของตัวเองอันไหนคุณคิดว่าเป็นความสุขกว่า
เออแต่งงานไป เออ เออ เออ
คือจริงๆการได้เป็นตัวของตัวเองอะค่ะมีความสุข
อืม
อันนี้นั่นสิอันนี้เป็น
นี่คืออันที่หนึ่งคือการได้เป็นตัวของตัวเองอยากกินก็อยาก
นามธรรมไป อ้าวให้สองข้อแล้ว
อ่ะอีกสองข้ออีกสองข้อเร็วเร็วค่ะ
อีกสองข้อใช่ไหมความสำเร็จสุขภาพที่แข็งสุขภาพดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สุขภาพดี
ถูกต้องถ้าเป็นคนที่แบบว่าอมโรคป่วยป่วยจะทำอะไรมันก็ไม่มีความสุขถูกต้องไหมคะ
สุขภาพดี
คือสุขภาพก็ต้องดีด้วย
อืม อืม
สุขภาพดีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบคิด
อืม
พยายามคิดบวกค่ะหรืออย่างน้อยเราอาจจะไม่คิดบวกตลอดเวลาแต่เราหันกลับมาดูได้ว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันมีข้อดีกับสิ่งนี้นะ
อืม
อันนี้ลงข้อที่ห้าเปล่าคิดบวก
อ่า
คิดบวกน่าจะเป็นข้อที่ห้า
คิดบวกข้อที่ห้าค่ะ
โอเคถูกบ้างไหมคะอาจารย์ห้า
เอาครับ
สักหนึ่ง
ข้อ
เอา
ข้อค่ะอาจารย์
เดี๋ยวครับผมจะบอกบัด
ค่ะ
ให้ฟุกเป็นข้อคิด
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวตรงสักหนึ่งข้อไหม
ค่ะ
ถ้าคุณ
ณ
ชื่ออะไรนะ
ลักษิรี
สิรีค่ะ
ฮะรัศนีนะ
ค่ะ
มีเวลาชีวิตนะฮะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
ถึงเที่ยงคืนนะฮะชีวิตอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องจากไปแล้วนะจากโลกนี้ไป
ค่ะ
คุณจะทำอะไรตั้งแต่นาทีนี้ บอกมาเลยฮะตอนนี้
จะอยู่กับแม่ให้มากที่สุด
จะอยู่กับแม่มากสุด
ใช่แล้วก็บอกเขาว่ารักเขานะ
กี่ชั่วโมงฮะวันนี้
จะอยู่กับแม่กี่ชั่วโมงคะ
ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ค่ะ
น่าเสียจะอยู่วันนี้ว่าถ้าพรุ่งนี้เราต้องอยู่ได้อีก24ชั่วโมงนะบวกวันนี้ประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยนะฮะก็คือ25ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเลยฮะบอกผมเลยไล่ตั้งแต่นาทีนี้คุณจะทำอะไร
ก็คือคงอยู่กับแม่บอกแม่ว่ารักแล้วคงจะเดินไปหาใครสักคนที่เราแอบปิ๊งว่าเฮ้ยพี่หนูรักพี่นะ
กี
เพราะว่า
่ชั่วโมงฮะเอาวันนี้ทำอะไรเฉพาะวันนี้ก่อนคืนนี้
เดี๋ยวเราก็ต้องตายอยู่แล้วถูกไหมคะบอกเขาก่อน
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงวันนี้จะทำอะไร
ไม่รู้คุณ
มี 25เรามี25ชั่วโมงใช่ไหม
นะคะ
ไม่ใช่
ค่ะ
รวมถ้าสมมติ
รวมวันนี้ด้วยไง
พรุ่งนี้
รวมวันนี้ด้วยก็เป็น 25ชั่วโมงกว่า
อารมณ์วันนี้ด้วยฮะ 25ชั่วโมง จะทำอะไรฮะถ้าเกิดนาทีนี้ไป
คงจะเขียนไดอารี่
เขียนไดอารี่
ชีวิตให้แม่ว่าเรามีความสุขแค่ไหนที่เราเกิดมาเป็นลูกสาวเขา
ครับ
มันทำอะไรไม่ได้ค่ะตอนนี้นาทีนี้อยู่บ้านขนาดนี้ในความเป็นจริงเขียนไดอารี่บอกแม่เลยว่าเรามีความสุขแค่ไหน
เอาละเขียนกี่ชั่วโมงจะรู้ว่าเหลือกี่ชั่วโมง
แล้วพอเช้าขึ้นมาก็ไปใส่บาตรตักบาตรค่ะ
เดี๋ยวเขียนกี่ชั่วโมง
<laughs> เขียนจนถึงเช้าค่ะเท่าที่อยู่ได้
คือไม่นอนเลยนะฮะ
จะไม่นอนเลยจะเขียนจนถึงเช้า
ไม่นอนค่ะเพราะเวลาเราเหลือแค่24
ฮะ
อ่า
ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ก็ไม่นอนนะถึงเขียนถึงเช้าเลยนะ
ค่ะ
ใช่เขียนจดหมายถึงอาจารย์ด้วย
อ่ะ เอาเฉพาะแม่
เขียนจดหมายถึงทุกคนที่เราสามารถจะสื่อสารถึงเขาได้
เอากี่คนฮะกี่คน
มีเพื่อนสนิทมีอาจารย์นะคะมีดร.จิตตาดร.วัลลภคุณแม่
ครับ
เพื่อนสนิทค่ะแล้วก็เด็กๆที่ทำงานค่ะ
อืม
หมดแล้วค่ะชีวิตมีแค่นี้
ขอโทษ ทำไมไม่มีคุณพ่อ
<laughs> คุณพ่อเสียแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราไม่ทำอะไรให้พ่อมั่งเลยเหรอ
พรุ่งนี้ตื่นเช้าก็ไปใส่บาตรไงคะ
โอเคพอเช้ากี่โมงฮะตื่นกี่โมงก็บอกไม่หลับเลยตื่นได้ไงอ่ะ
ไม่นอน ไม่นั่นน่ะสิ
ถูกต้อง6 โมงเช้ามัน
ก็6 โมงเช้าไปใส่บาตรเลย
6 โมงเช้าพระ
6 โมงเช้าใส่บาตร
เอามาบิณฑบาตเราเดินออกไปรับกับอากาศที่สดชื่น เราได้หายใจนะเราได้หายใจอยู่นะ
ครับ
24 ชั่วโมงเป็นกี่เวลากี่นาทีไม่รู้ในขณะนี้เราจะหายใจให้เต็มปอด
ครับ 6 โมงถึงกี่ชั่วโมงฮะอยู่ในวัด
ค่ะ
สักชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบไปทำงานบอกกับน้องๆเพื่อนๆเคลียร์งานให้เรียบร้อย
ยังจะทำงานอีกเหรอฮะ
<laughs> ชีวิตมีแค่นี้ค่ะอาจารย์
ไปบอกแล้วเพื่อนๆ
นั่นสิจะทำงานที่ไปบอกลา
ไปบอกลาไปบอกลา
ไปบอกลาเพื่อนๆแต่ต้องไม่ทำให้เขาตกใจนะคะเดี๋ยวเขา
อืม ค่ะ
ครับ
ตกใจ
บอกว่าคืนนี้จะตายแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องอะไรเราความทุกข์ให้เขาคะ
อ้าวจะอยู่กับเพื่อนๆที่ทำงานกี่ชั่วโมง
อ่า อ่า
ต้องอยู่ที่บ้านเต็มที่ก่อนอยู่กับแม่ให้เรียบร้อยก่อนตื่นเช้ากินข้าวกลางวันกินข้าวเช้ากินข้าวกลางวันกับแม่
อย่างสี่ตอนเช้าไปวัดทำบุญตักบาตรแล้ว
กินข้าวเช้ากินข้าวกลางวันกับแม่
กลับมากินข้าวกับแม่
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ไปกินที่ไหนดี
เออต้องกินที่บ้านค่ะช่วยแม่ทำกับข้าว
อ่า
ต้องช่วยแม่ทำกับข้าวค่ะไม่พาออกไปข้างนอกค่ะ
กินอะไรครับ กินอะไร
กินอะไรกินอาหารอะไร
อาหารเหนือค่ะคุณแม่ชอบแกงฮังเล
อ่า
กลางวันนะฮะ
ค่ะทำเช้า
แล้ว เอาละไม่ทำอาหารเช้า
คือบอกตรงๆว่าถ้าทำแกงฮังเลตอนเช้าเราต้องกินแค่ขนมปังกันแล้วล่ะค่ะ
อืม
<laughs> เขาต้องพาแม่ไปตลาดไปซื้อกับข้าว
ขอร้องนะฮะขอร้องนะ จะอ้วนมากนี่ฟังเสียงก็รู้ว่าอ้วนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะกำลังพยายามอยู่กำลังสะกดจิตให้ผอมอยู่ค่ะอาจารย์
สะกดจิตไงผอมไม่ลงคือสะกดจิตเดี๋ยวผมสอนมันต้องมีรูปธรรมเมื่อไหร่กินตอนเช้าพวกแป้งนะฮะคือขนมปังนะฮะพวก
ค่ะ
แป้งมีอะไรบ้างแป้ง
อืม
พว
ขนมปังปาท่องโก๋
กแป้งของหวาน
โรต
นะฮะ
ี
ขนมปังเนี่ยฮะโรตีพวกนี้แหละ
พิซซ่า
จะไม่มีโอกาสผอมลงเลยฮะ
ค่ะ
อืม
แป้งเป็นตัวอันดับหนึ่งที่ทำให
โดนัท้
เกิดความอ้วน
อืม
และสองคือความหวาน
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
สามคือพวกอะไรบ้างอะ
เพราะฉะนั้น
ลืมไปละ
พวกไขมัน
ก่อนตายอย่ากินแป้ง
มาเปล่ากำลังสงสัย
อ่ะ
เพราะเสียง ฟังเสียงนี้แปลว่ารู้ว่าเป็นคนอ้วนเอาละหลังเที่ยง
อ่ะ
เสียงอ้วนจริงค่ะอาจารย์
ทำอะไรครับ ฮะ
อ้วนจริงค่ะ
ก็
อ่ะ
รู้อยู่แล้วฟังเสียงก็รู้เสียงหัวเราะก็รู้แล้วผมจะฟังเสียงหัวเราะเอาละหลัง
พอกิน ฮังเลกับคุณแม่ตอนเที่ยง
เที่ยงเสร็จแล้วจะกินอะไร
แล้วไปไหน
ก็ไปออฟฟิศเข้าออฟฟิศ
ไปอีก
ไม่ใช่คุณณศิริเรียบเรียงใหม่คือว่าพอกลับมาจากวัดก็อยู่กับคุณแม่ช่วยคุณแม่ทำกับข้าวจนถึงเที่ยง
ใช่อยู่กับคุณแม่ตอน
อ๋อ
กินข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวค่อยไปออฟฟิศหลังเที่ยงใช่ไหมคะ
เช้าก็กลางวัน ใช่ค่ะไปออฟฟิศหลังเที่ยง
โอเค
อ่าฮะ
อืม
เพราะที่บ้านกับที่ทำงานไม่ได้ไกลกัน
แล้วก็
เอาตกลง
ก็ไปออฟฟิศ เก็บของ
ที่อยู่ที่ทำงานกี่ชั่วโมงฮะ
เก็บของสำคัญกลับมาหน่อยนึง
ไปเก็บของที่สำคัญที่ทำงาน
ใช่
ค่ะแล้วอยู่
ต้องไม่เป็นขยะให้คนอื่นไงคะเสร็จแล้วเราก็กลับมาอยู่บ้านกับแม่
กี่ชั่วโมงคะ
เดี๋ยวเก็บข้าวของมาไปไว้ที่ไหน
ทีนี้เราคง ไปที่บ้านตัวเองค่ะงก
<laughs> ดูนะจะตาเรียกงกอยู่เห็นยังไง
เผื่อว่า
เนี่ย
เดี๋ยว
คุณ
ก็ไปบอกเนี่ยคือ
ก่อนนะคะอาจารย์ของอันนั้นน่ะมันเป็นของส่วนตัวเปิดเผยออกไปเขาก็รู้ว่าหลักข้างหลังเราแบบไม่ได้เป็นนางฟ้าเราก็ต้องเก็บออกมาก่อน
เผื่อคุณแม่จะใช้เครื่องอุปกรณ์สำนักงาน อืม อ่า บางอย่างเราต้องเก็บออกมา
ใช่มัน
นี่เนี่ย
ใช่ไหมคะ
เผื่อว่าคุณแม่จะใช้อุปกรณ์สำนักงาน
ก่อนจะตายยังอีแอบอีกยังอีแอบอีกเนี่ย
ลิควิดอ่า อ่า
ไม่
แล้วยังไงต่อคะ
ดูยังสังคมได้ตอแหลแค่ไหน
ก็ ทีนี้ก็อยู่บ้านแล้วล่ะค่ะใช้เวลาอยู่
เอา
เอาละถึงกี่โมง
กับบ้าน เออมันมีเวลาแค่24 ชั่วโมงใช่ไหมคะอาจารย์มันก็เวลาก็คงจะ
ตอนนี้ กี่โมงแล้ว5 โมง
ใกล้ๆจะหมดไปละเรื่องเที่ยวนี่ เรื่องเที่ยวนี่ยังไม่ค่อยฝักใฝ่เพราะมันคงหมดแรงเที่ยวแล้วค่ะมานั่งรวบรวมสติอารมณ์ ทำใจให้ดีๆเวลาตายไปจะได้ไม่ตายแบบ หมายว่าคือเป็นความเชื่อว่า
ตกลงตอน 5 โมงจะทำอะไรต่อฮะ
กลับมาบ้าน
อืม
กลับมาบ้านทำอะไรต่อ
กลับมาบ้านกลับมาบ้านก็ต้องอยู่กับแม่ค่ะ
อยู่กับแม่ต่อ
เพราะปกติทิ้งเขาใช่
แล้วยังไงต่อฮะถึงกี่โมง
ก็ เวลาอาจารย์ขาเวลานั้นเมื่อคงจะแบบ
ใกล้กันมาแล้วตอนนี้5
มัน
โมง6 โมงแล้ว
มันใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้วอาจารย์ขอเวลาอยู่
ก็น่าสิฮะตอนนี้ 6 โมงแล้วนะฮะ
นั่งระลึก
อ้าวทุ่มหนึ่ง
นั่ ง
จะกินข้าว
ใช้เวลาที่จะทบทวนว่าเราทำอะไรดีแบบดีๆ
เย็นหรือเปล่า
แล้วจะกินข้าวเย็นไหมคะใกล้เวลาเข้ามาละใกล้ตายละ
บ้างใน
กินข้าวเย็นไหมคะ
กินไม่ลงแล้วค่ะ
กินไม่ลงละ
คุณตุ๊กมันต้องทานข้าวไม่ลงละ
อ่า
ไม่กินแล้วทำอะไรฮะ
ตามสภาพความเป็นจริงของคนถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จะไม่ทำอะไรฮะจะทำอะไรครับ
มันกำลังจะไปแล้วนะไม่
ก็นั่งทบทวนจะสวดมนต์ต่อไหมคะ
อยากกินข้าวละ เออ
น่าสนใจไหม
มันคงจะเป็นใช่คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง เอาสติกลับไปดูว่าเราเคยทำดีอะไรมั่งอย่างน้อย เราอาจจะไม่ได้ตายสวยแต่อย่างน้อยก่อนตายเราคิดดีไงคะ มีความเชื่อแบบเนี้ย
โอเค
อืม
คิดดียังไงขึ้นสวรรค์เหรอฮะ
ไม่ กลัวความตาย จะตายยังไงก็ได้ตายโหงก็ไม่กลัวคือพูดกับเด็กๆแบบนี้ตลอดแต่เราต้องจำได้ว่าเราทำอะไรดีๆบ้างเพื่อที่เราจะได้ไปเกิด
ง่ายๆเอาง่ายๆเมื่อกี้ไอ้ตอนที่เรียกว่าหนังเรื่องหนึ่งเรียกว่าอายุจะหมดเนี่ยมันป๊บคือไม่ได้ตายแบบ
มี มันจะมีเวลาอยู่ใน
นั่นน่ะ คืออยู่ๆฮะมันก็จากไปแล้วกัน
ร่างกายตัวเอง อืม
แล้วคุณจะทำอะไรฮะเที่ยงคืนป๊บ
ใช่ใช่ ขอบคุณร่างกายเขาสักหน่อย
อ่ะพอ11 โมงแบบ 23 นาฬิกา 23 นาฬิกา5 ทุ่มเหลืออีก 1 ชั่วโมงกันทำอะไร
จะทำอะไร
มันจะต้องมีใจที่แบบว่าอยากตายกับไม่อยากตายต้องทำให้มันสงบให้ได้ค่ะอยู่กับลมหายใจค่ะ
อืม
ถึงเที่ยงเลยฮะ
อยู่กับลมหายใจและคำอธิษฐานดีๆค่ะ
ถึงจนตายเลยไหมคะ
ถึงเที่ยงคืนเลยฮะ
จนตายค่ะเขาคิดว่าคงไม่มีแรงไป
อยู่กับลมหายใจก็คือมีสติจนเสียชีวิตไปเลย
ไหนกับใครอีกแล้ว ใช่อย่างน้อยขอให้เราไปแบบมีสติถ้าทำได้
เหรอ โอเค ตายเลยมีสติได้ไง
อย่างน้อยที่จะอาจารย์คะช่วงที่คนจะขาดหายใจมันจะต้องมี
<laughs> ไม่อยากตาย
action ใช่ไหมคะ
โอเค
เออจะไม่อยากตาย
มันควรจะมี action แบบ
แล้วเมื่อกี้บอกอธิษฐานอะไรดีฮะ
อย่างน้อยก็ขอให้เรา เกิดมาแล้วยังมีสติปัญญา
ชาติหน้าเลยฮะ
ดีกว่าใช่ใช่
หมายถึงเกิดมาชาติหน้าครั้งหน้า อืม
เกิดมาครั้งหน้าให้มีสติปัญญาดีได้พบครูบาอาจารย์ที่ดีชักนำไปในสิ่งที่ดีค่ะ
นี่ไงเราเมื่อกี้บอก5 ข้อมีอยู่ตรงไหนฮะ
เออ
มีเวลาให้ตัวเองยังไม่ให้เวลาตัวเองตรงไหนเลย
นี่ 5 แสดงว่าอันหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวมีอยู่ในนี้ไงอาจารย์เขาแบบมานั่งทบทวนตัวเอง
นี่ค่ะ
ก็นี่ไงฮะคือที่พูดมาเนี่ยกว่า 70% เป็นการปลดปล่อย เป็นการไม่ได้ทำในสิ่งที่ปัจจุบันที่เป็นความสุขแล้วไม่รู้
ทำอยู่ คือ
เช่นบอกว่าไม่เคยต้องให้เวลากับตัวเองแปลว่าชีวิตที่เป็นปัจจุบันคุณไม่เคยให้เวลากับตัวเอง
ให้ค่ะรู้
นั่นก็คือนี่ไง
ให้แต่อาจจะยังไม่
แล้ว แต่ไม่ได้ตอบข้อแรกเลยไหม อ่ะไม่ตอบข้อแปลว่าเป็นการปลดปล่อยไอ้ข้อแรกที่บอกว่าต้องมีเวลากับตัวเองนั้นแปลว่า เราขาดแล้วกลัวแล้วก็คือปลดปล่อยเมื่อคนไว้คนไข้เนี่ยที่เป็นเกย์เนี่ย ผมบอกอยู่ได้กี่
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ตอนประมาณทุ่มกว่า บอกคุณอยู่ถึง24
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเนี่ยพรุ่งนี้
อืมค่ะ
คืนนี้ทำอะไร จะไปเที่ยวบาร์เกย์3
ก็
แห่ง ที่ฮีโร่ที่นู่นที่นี่นะแล้ว
<laughs>
แบบเดียวกันไม่นอนเที่ยวถึงเช้าเลยเช้าอย่างไปทำบุญตักบาตรเพราะเขาไม่เคยทำบุญเลยไม่เคยรู้ว่านี่คือความสุขสุด
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วก็จะรีบ ไปเที่ยวต่ออีก ยังขาดอีก
ยังขาดอีกหลายที่
ที่ ซอย2 พหลโยธินอย่างเงี้ยบาเกเยอะ
ยังขาดซาวนุ่งซาวหน้าอีก
แล้วตอนเที่ยงก็จะรีบไปกินข้าวกับเพื่อนที่อยู่แค่2
ค่ะ
คน แล้วตอนบ่ายก็ไปเที่ยวต่ออีก
ค่ะ
อืม
นะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณทุ่มหนึ่งกินข้าวกับแม่แล้วก็อยู่ถึง5 ทุ่ม
อืม
นะฮะ เราคือไม่อยู่กับพ่อจะอยู่กับแม่ถามว่าจะอยู่แม่ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
นะก็คงคุยกัน ผมถามว่าจะให้อะไรกับแม่บ้าง
อืม
ปรากฏร้องไห้เลยคิดไม่ออกว่าจะให้อะไรกับแม่
อืม
เนี่ยบอกว่าที่คุณอยากอยู่กับแม่เกือบ4 ชั่วโมงสุดท้ายนะฮะ ไม่ใช่ที่คุณรู้สึกดีต่อแม่นะแต่คุณรู้สึกคือแม่ทำอะไรให้คุณแม่ทำดีกับคุณตลอดชีวิตแม่มีบุญคุณห่วงใยคุณแล้วคุณรู้สึกเสียดายมากคือตอบแทนนี้
ค่ะ ใช
แต่คุณไม่ได้ให้อะไรเลยฮะ
่
แปลว่าเป็นความรู้สึกผิดนะฮะที่คุณไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนแรก
อืม ค่ะ
อืม
แล้วช่วงสุดท้ายก็ตอบตรงนี้เหมือนกันว่า ชั่วโมงหลังเขาจะนั่งฝึกสมาธิ นะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือใกล้เคียงที่คุณพูดคือจิตต้องว่างต้องโล่งนะฮะแค่มีสติแต่ทำไมทุกวันนี้เราจะไม่มีสติล่ะ
อืม
ความสุขมันอยู่กับตัวเราจะว่าอยู่กับความสุขในชีวิตได้อย่างไรไม่ใช่ปลดปล่อยนะเพราะนั้นเขารู้สึกว่าเขาเก็บกดเรื่องเพศมาตั้งนานเดี๋ยวแม่ไม่อยากให้เขา
อืม เป็นเกย์
มีเป็นเกย์แล้วก็เลยชีวิตสุดท้ายต้องเอาเต็มที่ละ
ขอปล่อย I will survive เต็มที่
แล้วก็จะมีเป็นกรุ๊ปเซ็กด้วยนะในแง่เขาโอ้โห
อืม
ผมบอกชีวิตคุณไร้สาระสุดไม่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ไม่มีความหมายชีวิตเขายอมรับหมดเลยเพราะเขาขายทองอยู่ในบ้านตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะก็ไม่ได้ออกไปเจอ
แล้วก็เบื่อหน่ายชีวิตไม่ได้เจอใครเลย
อืม
นะฮะแล้วก็สิ่งเดียวที่เขาคิดว่ามีความสุขคือไปเที่ยวผู้หญิงไปเที่ยวผู้ชายเป็นเรื่องเพศหรือ
ค่ะ แค่นั้นมีความสุข
บางคนไม่เคยไปเที่ยวก็บอกว่าจะไปเที่ยวทั่วโลก
อืม อืม
เที่ยวทั่วโลกได้ไงเหลือ1 วันเนี่ย
ไม่พอแล้ว
ใช่
ไม่พอแล้วเที่ยวในอินเทอร์เน็ต
<laughs> นะ
ใช่ค่ะ
ได้
เวลาหมดแล้วนะฮะยัง
อ่ะ ถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ไม่ถูกไงเมื่อกี้
ไม่ถูกสักข้อเลย
ยังจะปลดปล่อยส่วนใหญ่เขาเป็นความสุขคือปลดคือมาจากปลดปล่อยคือไม่ได้ทำได้
งั้นขออนุญาตวางก่อนนะคะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
รู้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณซีร
เพราะความสุขจะต้องมีความหมายในชีวิต
ี ค่ะ
ว่ามันมีความสำคัญต่อตัวเราและสิ่งแวดล้อม
อืม
นะฮะซึ่งก็คงจะเฉลยบนเรื่องยาวเขาหน้าแต่จะวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่าทำไมเราจึงไม่เคยเป็นโรคภัยไข้เจ็บถ้าเรามีความสุข
ค่ะ เราจะไม่เป็นสิ่งเหล่านี้
ไอ้ เขาจะบอกว่ามีไอ้ภูมิต้านทานเนี่ยขึ้นมา 87% ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเรื่องไงสุขภาพดี
คือ มาจากร่างกายเราเองภูมิต้านทานที่เกิดขึ้น
ครับ ที่บอกว่าเมื่อกี้บอกสุขภาพดีก็ถูกต้องแต่ไม่เคยบอกว่าทำอย่างไรสุขภาพชีวิตดี
ค่ะ
ก็ทำตัวอย่างไงชีวิตมีความสุขนั่นคงจะเป็นคำตอบต่อไปในอาทิตย์หน้า
ค่ะ ค่ะที่หน้าอาจารย์จะมาเฉลยว่าแล้วความสุขของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะในวันนี้ถึงแม้ว่าคุณณซีรีจะตอบไม่ถูกนะคะแต่สิ่งที่คุณหลายๆคนได้คุณผู้ชมหลายๆคนได้เป็น
แต่เป็นตัวอย่างดีมากคือให้ไปชอบคิดตอนนี้
ตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำให้คุณหลายๆคนที่ไม่ได้โทรเข้ามาฉุกคิดได้ว่าอะ อะไรที่คุณอยากทำแล้วคุณยังไม่ได้ทำ
นั่นสิฮะ
นะคะแล้วอะไรที่ ต้องทำกับคุณแม่อย่างในเคสของกรณีของ คนไข้อาจารย์นะคะก็คือไม่รู้ว่าต้องให้อะไรคุณแม่ อาจจะต้องลองกลับไปคิดดูว่าในวันนี้นะเวลานี้ถ้าคุณมีเวลาเหลืออีกแค่24ชั่วโมงนั้น
จะตายแล้วยังให้แม่มาทำกับข้าวให้กินอีก
คุณจะทำอะไร เดี๋ยวเขาจะทำร่วมกัน นะคะคุณจะทำอะไรแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาต่อเรื่องนี้กันค่ะเรื่องของความสุขวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอ
แต่อย่าลืมโทรเข้าไปเรื่องศึกสุขจิตนะ
ค่ะ สะกดจิตลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเองนะคะ
089 200 9000
089 200 9000 ค่ะโทรเข้าไปได้เลยอาจารย์จากวันที่29 นะคะ
10 นาทีครับ
1,600 บาทค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขนะฮะ
ค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอให้ความสุขครับ